ฝึกฟังภาษาอังกฤษทุกวันเก่งขึ้นแน่นอน
5 คำนี้คนไทยชอบพูดผิดหมวดตลาด 1. ขอราคาถูก อย่าพูดว่า Cheap cheap ให้พูดว่า For a good price สุภาพกว่าเข้าใจง่าย 2. ขอส่วนลด Can discount ไม่พอ ต้องพูดว่า Can you give me a discount? เต็มประโยคฟังดูดี 3. ของแพงเกินไป อย่าพูด Too much expensive ต้องพูดว่า It's too expensive จำไว้ใช้ it's 4. ขอดูก่อน I want see first ไม่ถูก พูดว่า I just want to look first สุภาพและถูกแกรมม่า 5. ถามราคา How much baht this? ไม่ถูก ต้องพูดว่า How much is this? ถามราคาต้องใช้ How much ฝึกพูดบ่อยๆ แล้วไปช้อปแบบคล่องๆกันเลย
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนเพื่อรับชมคลิปทุกวัน อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดแชร์ และกดรายการโปรด เพื่อไว้ฝึกกันต่อนะคะ